สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมัทิตา ชมจันทร์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จะมาอ่านเรื่องโลกออนไลน์ ปัจจุบันการสื่อสารนั้นเป็นเลิศ สุดประเสริฐเสร็จสรรพในจุดนี้ นั่นคืออินเทอร์เน็ตเกตวี ให้ทั้งคุณโทษนี้อยู่ที่เรา โทรศัพท์มือถือคือชีวิต ติดต่อมิตรทางไกล เช่น ชาวเขา โทรเลขอาจช้า เนิ่นนานเนา อยู่หุบเขา ไม่ทันการทันเวลา ในการเรียนการสอนทุกวันนี้ อีเมลมีใช้ส่งงานการศึกษา อีเลิร์นนิ่ง เป็นอีกหนึ่งเสริมปัญญา สร้างสรรค์มาให้ใช้ง่ายดายจริง อยากรู้ให้เข้าดูในเว็บไซต์ สมุนไพรเศรษฐกิจมากมายยิ่ง ประสิทธิภาพนั้นเหนือทุกสิ่ง ทันสมัยไม่หยุดนิ่ง น่าศึกษา หอยเจดีย์ หอยทับทิม ไม่เคยเห็น หอยกระต่ายเป็นอย่างไรไม่รู้หนา หอยวงเวียนคืออะไรช่วยบอกมา เปิดค้นหาในเน็ตเสร็จสรรพเลย คอมพิวเตอร์มีกันเกือบทุกบ้าน ธนาคารอยู่ในนี้แน่จริงเอ๋ย ใช้จ่ายโอนผ่านเน็ตเด็ดจังเลย ไม่คุ้นเคยควรเรียนรู้อยู่ทุกวัน ขอบคุณค่ะ